วันนี้ชวนมากินชาบูที่ร้านชาบูวิวกังหันเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ อันนี้ก็ร้านก็ไม่ได้อยู่แถวกังหันลมนะคะ อาจต้องกด จี พี เอส มาก็ดูลึกลับนิดหน่อย แต่ก็มีป้ายบอกทางตลอดทางนะคะ อันนี้เรียกว่าวิวหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ เพราะเอิญเรามาตอนหน้าร้อนบรรยากาศก็เลยอาจจะกลายเป็นสีน้ำตาลของใบไม้ร่วงหน่อยๆนะคะ อาหารที่นี่ก็จะสั่งเป็นชุดนะคะ เป็นอาราคาเต้นะคะ มีตั้งแต่ชุด S M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะคะ ชุดที่เราสั่งมานี่ก็เป็นชุดยักษ์เลยนะคะ ชุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ชุดละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็จะมีอาหารชุดใหญ่แล้วก็ผักชุดใหญ่มานะคะ เรียกว่าจานใหญ่มากๆ เขาเรียงอาหารได้อย่างสวยงามมากจริงๆค่ะ ผักก็ชุดใหญ่มากนะคะเนาะ แล้วก็มีกุ้งให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีลูกบัญชีหอยอะไรต่างๆเนี่ยเยอะไปหมดนะคะ น้ำชาบูที่นี่ก็จะเป็นชาบูน้ำดำเป็นหลักนะคะ ก็อร่อยมากขอตัวไปกินก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ไงกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ